สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆสักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น TOYOTA CHR นะครับคันนี้เป็นรุ่น Hybrid นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับรุ่น High นะครับจะเป็นตัวหลังคาดำนะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ นะครับ ได้สีขาวเลยนะครับเดี๋ยวเราพาชมรอบคันกันก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับสังเกตจากด้านหน้านะครับตัวลิ้นด้านหน้านะครับจะมีสีแดงนะครับ ตัวไฟหน้านะครับโคมไฟใสสวยนะครับ นี่เอาไปก็คือสภาพไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ โดยรอบตัวโดยรวมรอบคันเนี่ยสภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับมีมาให้ครบครันนะครับ ตัวล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นแม็กเดิมติดรถยนต์จากโรงงานมาเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ดูสวยงามนะครับตัวเสาขอบ เสาประตูนะครับจะเป็นสีดำนะครับกระจกมองข้างเป็นสีดำนะครับดูตัดกับตัวรถนะครับ ตัวหลังคาจะเป็นสีดำเลยนะครับ นี่จะเป็นตัวสภาพโดยรอบของตัวรถนะครับก็สวยงามที่เห็นเลยนะครับลิ้นด้านหน้าเป็นสีแดงครับด้านหลังก็คาดสีแดงนะครับตรงฝากระโปรงด้านท้ายนะครับ สังเกตตัวโคมไฟด้านหลังนะครับตัวโคมไฟนะครับจะเป็นลมสีดำนะครับก็ดูออกเป็นสไตล์สปอร์ตนะครับตัดกับตัวรถนะครับภายในนะครับจะได้เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับออปชั่นนี่บอกให้เลยว่าคันนี้มาครบครันจริงๆนะครับก็ได้เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับตัวเบาะนะครับก็จะมีตัวลายฉลุนะครับ อยู่ตรงกลางนะครับเป็นระบายอากาศดูสวยงามนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเบาะภายในด้านหลังนะครับก็จะมีที่วางแก้วมีอะไรมาครบครันนะครับสภาพก็พร้อมใช้งานอย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่นะครับคันนี้คุ้มค่าจริงๆนะครับถ้าได้หาอยู่นะครับคันนี้เป็น TOYOTA CHR นะครับไฮบริดรุ่นท็อปสุดนะครับหลังคาดำนะครับเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคานะครับก็สุดพิเศษเลยนะครับ เพียง แปดแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับคันนี้รีบติดต่อเข้าไปได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตัวกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ